เราไปเริ่มที่การจากกันด้วยดีของเสกโลโซกับกานต์เมื่อวานนี้
ใช่แล้วค่ะก็ได้จดทะเบียนหย่าครั้งที่สองแล้วนะคะที่สำนักงานเขตบางเขนค่ะก็ทั้งคู่ใช้เวลาพูดคุยแล้วก็เจรจานะคะนานเกือบสองชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าในที่สุดนะคะส่วนข้อตกลงค่ะคุณเสกนะคะก็ให้เงินชดเชยกับอดีตภรรยานะคะเป็นบ้านจำนวนหนึ่งหลังเงินค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดสิบเจ็ดล้านบาทค่ะซึ่งภายหลังจากจดทะเบียนหย่าเสร็จนะคะทั้งคู่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาเลยนะคะว่ารู้สึกเสียใจค่ะแล้วก็เสียดายที่ต้องยุติชีวิตคู่ที่ยาวนานกว่ายี่สิบปีค่ะอันนี้เรามีเสียงทั้งคู่ด้วยค่ะ
ฟังดีกว่าครับ
จริงๆก็เสียใจเป็นธรรมดานะครับคนที่น่าเสียใจที่สุดก็น่าจะเป็นลูกของเรา แต่ว่าผมเองก็จะดูแลพวกเขาอย่างดี
ไม่ไม่เสียดายหรอกค่ะ มันอาจจะเครียดมั้งคะ
มันเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันมานานแล้วนะครับซึ่งหย่ากันเป็นเรื่องดีแล้วเพราะว่าไม่งั้นก็ไปด่ากันแล้วก็จะมีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเสียหายมากกว่านี้ คือไม่แต่งงานกับใครอีกแล้วผมไม่โกรธเขาหรอกผมโกรธไอ้พวกที่มันมาเสี้ยมเขานั่นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะโดนนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่อยู่รอบข้างเขานั่นน่ะสำคัญมาก นะครับ
ใครอยู่รอบข้าง
นะ
ไม่มีอ่ะใครอยู่รอบข้าง
อ่าอ่าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่าไม่มีก็ไม่เป็นไร
มันจะมาพาดพิงอะไร
อ่าไม่มี เอาไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้เยอะเลยบ้านนันทวันมี มีมูลค่ามากกว่าสิบเจ็ดล้านอ่ะหลายเท่า แต่ว่าการต้องยกให้เป็นเสกเป็นคนที่อยู่อาศัยเขาก็ต้องซื้อบ้านชดเชยให้หลังหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้มีที่พำนัก ก็คือถือว่าเสียเปรียบเยอะอะ
วันนี้ก็จบแล้วเราก็อยากให้ให้ทุกคนน่ะจบด้วยนะถ้าไม่จบคราวนี้สวยแน่นอนเลยบอกให้ขอขอบคุณทุกคนอขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงการหรอกการก็โอเคอยู่แล้วผมก็ไม่ทิ้งเขาหรอก
ค่ะซึ่งคดีฟ้องร้องทั้งหมดก็
ถอนหมด
ยกฟ้องถอนหมดใช่ค่ะ
นะฮะ ไปดูชม